คนท่านไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับผมมีร้านเติมเกมมาแนะนําก็คือ Cookie Land Shop นะครับเติม FC Mobile ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมง่ายๆที่เพจร้านของ Cookie Land Shop หรือ l i n e OA ของทางร้านนะครับเดี๋ยวผมจะทิง้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับเติมเกมเร็วร0 0เซ็เติมสนุกไม่มีสะดุดเปิดแพ็คไม่มีเกลือต้องที่คุก k i e Land Shop เท่านั้นนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันแท็ติกที่ผมใช้เล่นในโหมดแมเนเจอร์หรือโหมดผู้จัดการทีมในซีซั่นที่22นี้นะครับแผนที่ผมใช้เล่นในซีซั่นนี้ก็คือแผน4.33 Attack นะครับส่วนแท็กติกเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันในเกมนะครับว่าแท็ติกที่ผมใช้ในโหมดแมเนเจอร์จะเป็นยังไงนะครับ ซีซั่นนี้ผมวนลูปประมาณ14ครั้งนะครับก็จะขึ้นแชมเปี้ยนได้นะครับในโหมดแมเนเจอร์เพื่อนๆท่านไหนถึงแรงไหนกันบ้างแล้วก็สามารถแชร์แบ่งปันกันได้นะครับใครบนลูปหรือว่าใครดันทีเดียวขึ้นก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในโหมดแมเนเจอร์กันเลยนะครับว่าแทคติกที่ผมใช้จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับเรามาเลยกันในโหมดแมเนเจอร์เกมแรกกันเลยนะครับเกมนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ and he's lost custody of the ball here all r i and return to messi messi ทีมผมก็ได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วนะครับสกอร์ตอนนี้ทีมผมนำอยู่ที่1ประตูต่อ0นะครับผมได้ประตูขึ้นนำจากเมสซี่นะครับลูกนี้เป็นลูกที่องรีแอสซิสตให้เมสซี่หิงหน้ากรอบเคโทษเข้าไปสวยงามครับ so the match is restarted 1-0 here mateus Interception to snuff out the danger, and the keeper able to hold on to it. Zico, another successful intervention, winning the ball back. Arsenal's free kick here. Llorenteus, Zico. ทีมผมก็ได้ประตูที่2เป็นที่เรียบร้อยนะครับซาก็ตอนนี้ทีมผมนําอยู่ที่2ประตูต่อศูนย์นะครับผมได้ประตูที่2จากซิโก้นะครับลูกนี้เป็นลูกที่ทีมผมถูกฝั่งตงขามทาฟาวนะครับแล้วก็เมซี่เล่นใบนะครับสงบอลให้มาติุส์มาติุส์ส่งบอลให้ซิโก้ยิงเข้าไปครับ so 2-0 n now Fernando Torres and continues his run Danger averted for now. Van Basten. Danger averted. It's offside, and perhaps he should have been a bit more alert. And maybe a little bit more aware in the box. He was just too static. Van Basten. Fernando Torres. And it's with Marco Van Basten. Alfonso Davies. And the whistle is sounded for half time in this game. Into the second half, then, and Arsenal with a real mountain to climb. Walker. Moving the ball effectively. Good patient build up as they try to fashion something. And that's easy peasy for the keeper. Yaya Ture. Arsenal move it forward with purpose and control. Needed to be more accurate than that from the keeper. And a throw in then. Van Basten. Defensive Brazilians to shut them down. all right ทีมผมก็ได้ไประตูที่3แล้วนะครับสกอร์ตอนนี้ทีมผมนําอยู่ที่3ประตูต่อ0นะครับผมได้ประตูที่3จากเมซี่นะครับลูกนี้คนแอซิก็คือองลีคนเดิมนะครับส่วนคนนำประตูก็คือเมซี่คนเดิมเลยครับผม3 goals without reply Now what can Lionel Messi do from here? Really committed himself to the tackle and a throw in now Teammates available And a... <laughs> Clear to see who got the last touch. So a throw in it'll be. And time for the change now. Clear the way right, comprehensively. A free kick decision going the way of Bayern. Ten minutes to go then. Zico. Well, you've got to say comfortably off target, Stuart. Yeah, that's a waste of good possession. His teammates are not happy with him, and they're letting him know. And they will make the change now. Well, nearing the end of his contest, and Bayern in cruise control, Stuart. Well, what an excellent performance this has been. They've had complete control for most of the game. Their movement, clever passing, and energy have been a joy to watch. It's been a really good win for them. ฝั่งตรงข้ามเขาไม่ยอมนะครับเขาได้ตามตีไข่แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่3ประตูต่อหนึ่งนะครับเขาได้ประตูตามตีไข่แตกจากยายาตุเล่นะครับเป็นของกิจที่ใช้แต้มลีกแรกนะครับตัวนี้ก็เล่นได้นะครับในมู่เนเจอร์โหดเหมือนกันนะครับจบเกมนะครับทีมผมก็ชนะฝั่งตรงข้ามไป3ประตูต่อหนึ่งนะครับนั่นี้องลีเป็นแมนออฟเดอะแมตช์นะครับโอกาสจ่ายบอล5ครั้งสําเร็จ5ครั้งเป็น2แอสซิสต์ครับผม เรามาลุยกันต่อในโหมดเมเจอร์อีกหนึ่งเกมนะครับเกมนี้ทีมผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับทีมผมก็ได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วอีกแล้วนะครับกอร์ตอนนี้ทีมผมนําอยู่ที่1ประตูต่อศูนย์นะครับผมได้ประตูขึ้นนำจากบาสเตนนะครับเป็นของกิจ,จก,กรรม TOTS กิจใหม่ของเกมเรานั่นเองนะครับคนจ่ายบอลก็คืออองรีนะครับ So, United restart the game. Disappointed to have conceded. Can they come up with an equaliser? Zanetti. Bruno Guimaraes. Now well, you can sense the threat is there. Happy to pass the ball, but remaining patient. And Mateus was able to deal with the threat. Johan Kreif. Now Kreif. Van Basten. And he's broken free! ทีมผมก็ได้ประตูที่2ตามมาแบบติดๆกันเลยนะครับสกอร์ตอนนี้ทีมผมนำอยู่ที่2ประตูต่อศูนย์ะครับผมได้ประตูที่2จากซิโก,โก้นะครับลูกนี้เป็นลูกที่บาทเซนจ่ายสวยมากนะครับแล้วก็ซิโก้เลี้ยงบอลยิงเข้าไปครับ so the ball rolling again 2-0 the score Barek Hamshik Potasidan Messi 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 ประตูที่3มาแล้วนะครับซาก็ตอนนี้ทีมผมนำอยู่ที่3ประตูต่อศูนย์นะครับผมเลือกประตูที่3จากมาเทอุสนะครับมเมซี่เป็นคนแอซิสให้แล้วก็มาเทอุสยิงหน้ากรอบเขยโทษเข้าไปเลยนะครับลูกยิงไกลย,ยังไงก็ไว้ต่มาเทอุสได้สมอครับผม Well, you've got to say, an incredible first half performance. That scoreline tells you all you need to know. Van Basten. Zico. Hamsik. Mateus. Safe pair of hands did his job. A chance then for the respective managers to address their charges. It is half time here. so into the second half, and no doubt about it, United really need to lift themselves. Matteus, chance to finish. Well, fantastic reflex action from the goalkeeper. ฝักตัวข้ามเขาไม่ยอมนะครับเขาและตามตีใครแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสักกลตอนนี้อยู่ที่ 3, ประตูต่อนหนึ่งนะครับเขาได้ประตูตามตีใครแตกจากมาทิอุธนะครับ ลูกนี้ก็หลับผม้าดนะครับสกัดบอลไม่เคลียร์นะครับแล้วบอลไปเข้าทางม,มาทิวตยิงหน้ากรอบเคทโทษเข้าไปครับ So is score there it is. three one, the current score line here. And throw here for United Hamshi won And And Za that was under for Zinadine pressure b a นบาสตัน has it a m s ชิ k ก r าฟม Mateus. And now it's แฮมชิ k onto ก e าฟอีกฝั่งหนึ่งเขาได้ประตูที่2เป็นที่เรียบร้อยนะครับยิงสกอร์ตามมาแบบติดๆเลยนะครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่3ประตูต่อ2นะครับเขาได้ประตูที่2จากโยฮันคาฟนะครับคาฟยังเป็น s อ1ีตัวนะครับที่สามารถเล่นได้และยังน่าเล่นอยู่นะครับในโมดเมเจอร์ถึงแม้ว่าบาเชนจะมาแต่คาร์ฟก็ยังเล่นได้นะครับ Now we're inside the final 15 minutes. Not forcing the issue. Great composure. Top class defending. Well, these fans have been brilliant. Just listen to the noise inside this stadium. Surely this will inspire the players to hang on. And what a noise we've got. Japsdam. Toure. Guimaraes. Bruno Guimaraes. Now, Kreif. Manchester United battling the clock and the scoreline. And there it is, the referee's whistle. It goes into the books as a win for Bayern. What did you? จบเกมนะครับที่ผมก็ชนะฝั่งตรงข้ามไป3ประตูต่อ2นะครับนันนีบาเซ่นเป็นแมนออฟเดอะแมตช์นะครับโอกาสยิง2ครั้งเป็น1ประตูนะครับโอกาสจ่ายบอล7ครั้งสำเร็จ7ครั้งเป็น1แอซิสต์นะครับแท <s men> คเกิลไป1ครั้งนะครับเรามาดูแทคติกที่ผมใช้เล่นในโหมดเมนเจอรในซีซั่นที่22นี้กันเลยนะครับช่องแรกนะครับความเร็ว2ขีดระยะทางสมบอล1ขีดนะครับ แนวคิดการเล่นเป็นบุกนะครับคุมตำแหน่งก็เป็นอิสระนะครับในส่วนของช่องที่2นะครับเกมบุกนะครับแนวโน้มสมบอล1ขีดแนวโน้มเปิดบอล1ขีดนะครับแนวโน้มการยิง2ขีดนะครับในส่วนนี้นะครับเรื่องแนวโน้มการยิงเพื่อนๆอาจจะปรับเป็น3ขีดก็ได้นะครับหากทีมต้องการยิงไกลด้วยนะครับคุมตำแหน่งก็จะเป็นอิสระนะครับและในส่วนของช่องสุดท้ายนะครับในเรื่องของเกมรับนะครับกดด้าน3ขีดระยะห่าง2ขีดฟอนก็ลับ2ขีดแนวกองหลังก็เป็นคุมพื้นที่นะครับนี่ก็จะเป็นแท็กติกที่ผมใช้เล องนำแทคกติกที่ผมใช้ครับไปปรับให้เข้ากับทีมเพืเ่อนๆได้นะครับผมไม่ได้การันตีนะคะว่าแทคกติกที่ผมใช้จะชนะรัวๆนะครับอาจจะมีแพ้มีชนะมีเสมอป,ปะปนกันไปนะครับส่วนตัวผมอะ่ะก็มีวนลูบบ้างมีแพ้มีเสมอรัวๆไม่ชนะเลยก็มีนะครับลองนาแทคกติกที่ผมใช้ครับไปปรับให้เข้ากับทีมตัวเองดูนะครับ เป็นไงับ้างครับสำหรับแทคนิคที่ผมใช้เล่นในโหมดแมเนเจอร์หรือโหมดผู้จัดการทีมในซีซั่นที่22่อนี้นะครับเพื่อนๆลองนาแทคติกที่ผมใช้ไปปรับให้เข้ากับทีมตัวเองดูนะครับบางทีแทคติกที่ผมใช้อาจจะไม่เข้ากับทีมเพื่อนๆทุกคนนะครับแต่ละทีมอาจจะใช้แทคนิคไม่เหมือนกันนะครับหรือว่าบางครั้งนะครับบางทีมานนักเตะคล้ายๆกันเลยนะครับแต่อาจใช้แทคนิคเดียวกันไม่ได้นะครับลองนําไปปรับใช้กันดูนะครับเพื่อให้เข้ากับทีมตัวเองนะครับแล้วก็ผมขอฝากร้านเติมเกมไว้1้านรหาครกนล่งร้านเเตตมมกิ ที่แลนด์ชอปไ้ด้วยนะครับและอยาก,กติดต่อทางร้านเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสุดท้ายและท้ายสุดนะครับฝากทุกๆคนนะครับช่วยกดไ like, ลค์กดแชร์กดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องและคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ